The O K R Weekly: Improving Your Life and Organization.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OKR Weekly นะฮะเป็นรายการที่ผมจัดทุกวันพุธนะ เอาแนวคิดเอาความรู้เกี่ยวข้องกับ OKR มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เริ่มต้นจัดตั้งแต่ต้นปี จนถึงตอนนี้ก็กลางปีเข้าไปแล้วนะครับ ก็ยังมีอะไรอีกหลาย ๆ เรื่องที่อยากเอามาแชร์นะครับ วันนี้สิ่งที่อยากจะมาแชร์ก็คือเรื่องของการให้รางวัลเพื่อเพิ่มแรงจูงใจ ในการใช้ OKR ของบริษัทนะแล้วก็ขององค์กรทั่วไปด้วย ไม่จำเป็นต้องเป็นบริษัทนะ คือถ้าท่านฟัง OKR Weekly ของผมมาตลอดเนี่ย ผมก็จะพูดมาเสมอว่า OKR เนี่ยนะ มันไม่ใช่เครื่องมือที่ใช้ในการประเมินผลพนักงานเพื่อขึ้นเงินเดือน มันไม่ใช่เครื่องมือที่จะมาแจกโบนัสพนักงานนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีการขึ้นเงินเดือนหรือแจกโบนัสประเภทที่ว่าถ้าเกิดใครได้ OKR คะแนนสูง ก็จะเอาโบนัสไป ก็จะเอาเงินเดือนไป เพราะว่าถ้าเกิดท่านทำแบบนั้นเนี่ยระบบ OKR ที่เราคุยคุยกันเนี่ยหลาย ๆ เรื่องเนี่ยมันจะไม่ work เช่นนะ สมมุติว่า เราบอก OKR เนี่ยต้องให้พนักงานช่วยกันคิด เสร็จแล้วเนี่ยตั้งเป้าหมายกันขึ้นมาให้ท้าทาย แต่มันจะไม่ท้าทายหรอกถ้าผมบอกว่าอ้าวถ้าใคร OKR ได้ตามเป้าที่คุณตั้ง คุณได้เงินเดือนเพิ่มมากกว่าเพื่อนที่ไม่ได้ตามเป้า ผมก็ต้องตั้งอะไรที่มันง่ายๆ แล้วมันก็กลายเป็นการเล่นเกมกันว่า ผมก็ต้องไป convince หัวหน้าอีกว่ามันยากนะ อันนี้มันไม่ง่ายหรอกทั้งๆที่ผมก็รู้ในตัวของผมเองว่ามันมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ ระบบแบบนี้มันก็จะพังไปนะครับ แล้วไอ้คนที่กล้าตั้งท้าทายแล้วตัวเองทำไม่ถึง ก็อาจจะมองว่า เอ้ย มันก็ไม่แฟร์กับเขานี่หว่า เพราะว่าเพื่อนเขาตั้งอะไรที่ง่ายมาก เขาก็รู้ว่ามันง่ายนะ แล้วเขาก็ทำถึงแล้วก็ได้เงินเดือนขึ้นมากกว่าเรานะครับ นั้นทุกคนก็จะตั้งง่ายๆกันหมด คราวนี้พอทุกคนตั้งง่ายๆกันหมด หัวหน้าก็อาจจะไม่พอใจอีก เฮ้ย ไปตั้งงี้ตั้งทำไม ก็ตั้งให้อีก พอตั้งให้มันก็เป็นการบังคับนะ ไอ้ที่เราเห็นกันว่าไอ้ benefit ของ OKR ที่มันจะสร้างแรงจูงใจภายในแล้วมันก็ไม่เกิดละ นะมันก็เป็นระบบที่ล้มเหลวไปนะครับ อาจจะยังใช้ชื่อ OKR อยู่แต่ว่าในภาพจริงๆมันไม่ใช่แล้วนะครับ คราวนี้ก็จะมีคำถามว่า เอ๊ะ ถ้าอาจารย์ไม่ไปลิงก์ ซึ่งผมเคยจัดเรื่องนี้ทั้งตอนไปแล้วนะ มันจะมีมันคนจะทำเหรอ วันนี้ผมเพิ่งสอน OKR ให้นักศึกษาปริญญาตรี นักศึกษาปริญญาตรียังถามเลย อาจารย์ถ้าไม่ลิงก์กับ ผลตอบแทน คนจะอยากทำเหรอ ผมเคยจัดไว้หนึ่งตอนนั้นท่านย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับว่า OKR เนี่ย คนจะทำเพราะมันจะไปเพิ่มแรงจูงใจภายในนะ คือคือแรงจูงใจภายในทวนสั้นๆอีกทีก็ได้ครับ มันมาจาก ความเป็นอิสระนะครับ OKR คนชอบเพราะอะไร เพราะว่าเขาได้คิดได้ทำเองนะครับ มันจะเป็นส่วนที่เขามีความสามารถนะครับ เพราะผมไม่ตั้ง OKR ผมจะไม่ตั้งในสิ่งที่ผมทำไม่ได้หรอก ผมจะตั้งในสิ่งที่ผมถนัดที่สุด แต่มันจะช่วย contribute ให้องค์กรนะ ว่าผมสมมุติว่าผมเป็น production manager เนี่ย ผมอาจจะถนัดเรื่องของการเขียนก็ได้นะ แล้วผมสามารถที่จะทำคอนเทนต์อะไรบางอย่างที่มันช่วยทำให้การผลิตดีขึ้นอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะเป็นเป็นเป็น point หนึ่งนะครับ แล้วมันจะตอบเรื่อง purpose ของผมนะว่าไอ้นี่คือสิ่งที่ผมอยากทำมากๆ เพราะฉะนั้นเอาแบบเร็วๆ เพราะว่าผมเคยพูดเรื่องนี้แล้วว่า OKR เนี่ยมันจะกระตุ้น ช่วยสร้างแรงจูงใจภายในให้กับคนได้ นะ พอมันมีแรงจูงใจภายในคนก็จะทำ แต่ point วันนี้เนี่ยผมอยากจะเอา practice ที่มันเกิดขึ้นกับหลากหลายองค์กรนะ ว่าเอ๊ะอาจารย์อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าองค์กรเนี่ยเขามีการให้ผลตอบแทน ที่ที่อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นแรงจูงใจภายในอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นแรงจูงใจภายนอกเสริมไปได้ไหม ได้ครับผมผมเล่า practice ให้ท่านฟังแล้วกันนะครับ แล้วท่านลองเอาไป adopt ดูนะ เอาอันแรกก่อน มีการจ่ายเงินแบบพิเศษขึ้นมา คือคือเขาไม่ได้ไปลิงก์กับเงินเดือน เขาไม่ได้ไปลิงก์กับโบนัส เขาไม่ได้ลิงก์กับรูปแบบอื่นๆ แต่เขาเหมือนทำเป็น special project อะเหมือนกึ่งๆ ลักษณะการประกวดกันนะนะคุณตั้ง OKR มาเลยนะครับ แล้วเขาก็มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะเงินก้อนนี้จะให้สำหรับคนที่ชนะเลิศเรื่อง OKR แต่เน้นวิธีการวัดของเขาไม่ใช่ว่าใครทำได้ถึงเป้าคนนั้นชนะเลิศเพราะเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาก็จะตั้งเป้าแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินกันหมด ไม่ใช่ อันนั้นต้องต้องต้องยึดหลักการนี้ไว้ก่อน เขาอาจจะเริ่มต้นมีบางที่ทำงี้ฮะไม่ต้องอะไรมากก็เขียนได้ท้าทายนี่แจกตังค์ละ เพราะถือว่าคุณกล้าที่จะออกนอก comfort zone คุณเขียนอะไรที่แบบเป็น the best OKR version นะคุณกล้าเขียนว่าฉันจะเป็นเอ่อ marketing ที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยอย่างเงี้ย คือคุณแบบคุณกล้าเขียนอะไรแบบนี้คุณเอาไปเลยนะคุณกล้าเขียน objective ว่าเป็น the best เป็น top เป็นอะไรเงี้ย ถือว่าคุณกล้าหาญมาก ทำได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่คุณกล้าออกนอก comfort zone คุณไม่ได้เขียนว่าจัดประชุมหนึ่งครั้ง คุณไม่ได้เขียนว่า ผลิตสินค้าให้ทันเวลาเฉยๆ ซึ่งคุณทำได้อยู่แล้วอะคุณกล้าออกนอก comfort zone แล้วคุณกล้าทำอะไรที่มันยากๆเนี่ยเรา appreciate คุณก็มีนะครับการให้รางวัลแบบนี้ หรือจะเป็นให้รางวัลกระบวนการว่าคนนี้อัปเดตตลอดเลยว่ะ คนนี้แบบจริงจังกับ OKR มากตั้งแล้วมีการ revise เสร็จแล้วมีการเช็ค one on one ไม่ต้องมีใครมาเตือนเลย มีคนอัพมามาอัปเดตตลอด มีการวิเคราะห์ มีอูคุยกับหัวหน้า เอารางวัลไปเลย คนแบบนี้นี่จริงจัง เราเราอยากจะปลูกฝังให้ไอ้สิ่งนี้เกิดขึ้นในองค์กรเรา เราอยากจะปลูกฝังให้เกิด OKR เพราะนั้นใครขยันใครอัปเดต เอาไปเลยนะ อันที่สาม ให้ให้ดูที่ผลเลย แต่ดูที่ผลไม่ได้ดูว่ามันบรรลุเป้าหรือเปล่านะ มานั่งประกวดกันเลยว่า OKR คนนี้เขียนแบบนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะได้รางวัลนะ บางคนเขียนง่ายๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะไม่ได้นะ เหมือนเหมือนประกวดแบบ ประกวด business plan ประกวดอะไรแบบนี้ เราไม่ได้ดูว่าใคร ตั้งเป้าไว้สูง เออเราไม่ได้ดูว่าได้เป็นตามเป้าแล้วแจกรางวัลนะ เราดู impact ของมันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำแบบนี้คนตั้งเป้าสูง แล้วเขาทำได้ เจ็ดสิบ ก็อาจจะได้รางวัลมากกว่าคนตั้งเป้าต่ำแล้วทำไม่ได้เลยนะ พวกนี้เนี่ยก็จะมีเงินก้อนพิเศษขึ้นมา เพื่อทำเป็นแรงจูงใจ ภายนอกอันหนึ่ง นอกจากการเสริม ที่เราที่เราคาดหวังแรงจูงใจภายในนะ แต่ ต้องระวังอย่างที่บอกอย่าไปวัดแค่ว่าคุณทำ OKR ได้เต็มคุณต้องได้รางวัลอย่างนี้ไม่ใช่แหละนะครับ เพราะว่าคนก็จะได้เต็มกันหมด ถ้าเกิดท่านวัดแบบนั้น กับอีกสายหนึ่งซึ่งสายสายที่สองเนี่ยผมอชอบมากกว่านะเพราะว่าไม่ได้ไปลิงก์กับเงินใดๆ แล้วด้วยสถานการณ์แบบนี้นะ ผมว่าเราไม่มีเงินเหลือไปลิงก์พวกนี้หรอกนะครับ แค่แค่แบบไม่ต้อง lay off พนักงานก็บุญแล้วอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินก็ไม่มี แล้วจริงๆหลักการ OKR มันไม่ได้ลิงก์กับเงินอยู่แล้วนะถ้าจะเป็นสายแรกก็คือเป็นเงินก้อนพิเศษที่อยากจะเอามาให้เล็กๆน้อยๆนะครับ รวมถึงรวมถึงรางวัลเล็กๆน้อยๆอีกเช่นเดียวกันนะครับ อันที่สองเนี่ยมันมาจากแรงจูงใจภายใน อันนี้เนี่ยผมมีข้อแนะนำเลยครับว่า บางทีคนอยากทำเพราะว่าเขาเห็นว่าเขาทำได้สำเร็จ แต่พยายามทำให้ความสำเร็จนั้นนะเป็นอะไรที่เขาชื่นใจอ่ะ ผมขออนุญาตพูดถึง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหอสมุด นะครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เองเนี่ยก็ทำ OKR ซึ่งก็ไม่ได้ไปลิงก์กับเงินอะไรนะแต่คำถามผมถามท่านผอนะครับท่านอาจารย์เอกรินทร์ขอเอ่ยนามนะว่าคิดว่าอะไรเป็นหลักการเป็นเป็นเคล็ดลับความสำเร็จ ก็เจอคำตอบคำตอบหนึ่งที่ผมชอบก็ขอจะมาแชร์วันนี้นะคืออย่างอย่างว่าราชการเนี่ยงบประมาณก็ถูกตัดไม่มีอะไรเหลือหรอกมาจะเอามาจ่ายเป็นเงินไม่มีหรอกเนี่ย แต่สังเกตว่าธรรมศาสตร์ตอนที่ใช้ OKR โดยเฉพาะในครั้งแรกๆเนี่ย เขาตั้ง เรื่องของ customer satisfaction เรื่องของความพึงพอใจลูกค้าลูกค้าคือคนใช้บริการหอสมุดนั่นแหละนะ ประเด็นคือมันมี key result ข้อหนึ่งที่ผมชอบ แล้วปัจจุบันหอสมุดยังตั้งอยู่เลยนะครับ คือจำนวนคำชมครับ สังเกตเกิดอะไรขึ้นนะ คือมันไม่ใช่แค่ว่าจะทำคำชมได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าในระหว่างทางคนทำเนี่ยเขาตั้งคำชมเขาก็ตั้งไว้ท้าทายใช่ปะ แต่ระหว่างเก็บข้อมูลคุณนึกภาพไหมคุณเห็นคำชมแล้วคุณนั่งเก็บอะ โอ้โห หอสมุดทำบริการได้ดีมาก หอสมุดบริการรวดเร็วมาก อยากให้ที่อื่นทำแบบหอสมุดธรรมศาสตร์บ้างจัง พี่ๆเอาเวลาจากไหนนับถือพี่จังเลย คืออ่านแล้วน้ำตาไหลไหม พวกเนี้ยไม่ได้ตังค์นะ แต่มันสร้างแรงจูงใจภายในได้มหาศาลเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครอยากที่จะเอา OKR ไปใช้ในองค์กรแล้วอยากจะ drive เพื่อทำให้เกิดแรงจูงใจภายในเนี่ย พูดอย่างเดียวมันไม่เกิดนะครับ คือต้องสอนให้คนตั้งอะไรที่มันสามารถสร้างแรงจูงใจภายในให้กับคนคนนั้นได้ด้วย คำถามที่ผมมักจะถามนะเวลาคนเขียน OKR มาเนี่ย ผมจะถามเขาบอกว่าถ้าเขาทำสำเร็จแล้วเขาดีใจมากไหมถ้าเขาทำสำเร็จแล้วงั้นๆ ผมก็จะรู้สึกเฉยๆ มันก็ทำไม่ค่อยสำเร็จหรอก คือมันไม่มีแรงผลักดัน เพราะเงินมันก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้วไงนะ จะบอกว่ามันเป็นแรงผลักดันนะ คุณตั้ง OKR มันไม่ผลักดันเนี่ย มันก็จะไม่ช่วยคุณ ผมก็จะแนะนำบอกว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ย อยากแนะนำให้คุณตั้งอะไรที่ถ้าได้แล้วคุณมีความสุขอะเหมือนที่หอสมุดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตั้งอะเขาตั้งเรื่องของคำชมอะ คือพอเขาเห็นคำชมมากขึ้นเรื่อยๆ เขาก็อยากที่จะทำให้คำชมมันเพิ่มขึ้นใช่ไหม เขามี OKR เขาก็จะทำ แต่ระหว่างทางที่เขาทำเนี่ย มันก็ได้รับคำชมมาตลอดเวลา ผมว่าอันนี้เป็นแรงกระตุ้นนะ เป็นสิ่งที่ดีนะ อย่างอย่างผมก็เคยเล่านะครับ อย่างอย่างพอดแคสต์ถึงถึงแม้ผมไม่ได้ตั้งเป็นจำนวนคำชมนะ แต่ว่าพอดแคสต์เนี่ย ที่ผมมีแรงที่มาทำแบบไม่ได้เงินทุกวันเนี่ยนะคือคือจะบอกไม่ได้เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้นะ คือมันก็ได้จาก YouTube ได้จากอะไรบ้างนะ แต่ว่าเล็กน้อยมากอะถ้าเทียบกับเวลาที่ผมใส่ลงไปอะนะไปไปสอนหนังสือไปทำที่ปรึกษาได้เยอะแยะกว่านี้เยอะแยะ แต่ว่าที่ผมทำทุกวันแล้วกลายเป็น favorite hobby ของผมเลย จะเป็นจะเป็นอะไรเดียเป็นงานหรือว่าเป็นงานอดิเรกที่ผมชอบมากที่สุดเลยเนี่ย คือมันได้รับกำลังใจครับ คนเขียนมาว่าขอบคุณครับอาจารย์อาจารย์ อันนี้ช่วยผมได้มาก พวกนี้มันคือแรงจูงใจภายใน เพราะฉะนั้นผมฝากให้องค์กรลองไปคิดนะครับว่ามันจะสามารถสร้างแรงจูงใจภายในแบบนี้ได้ไหม คำชมไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้า บางคนบอกว่าเอ้ยอาจารย์ ถ้าเราเป็นฝ่ายฝ่ายตลาดก็อาจจะมีคำชมจากลูกค้ามา แต่ถ้าผมเป็นฝ่ายบัญชี ผมจะมีได้ยังไงคำชมจากเพื่อนร่วมงานก็ได้นะ เราอาจจะ set system ให้เพื่อนร่วมงานชมกันเอง เวลาเราทำอะไรดีๆเนี่ยเพื่อนร่วมงานมีช่องทางในการชื่นชม โดยที่เขาอาจจะไม่ออกชื่อก็ได้เดี๋ยวจะหาว่าอวยกันเองนะก็ ก็เป็น anonymous ก็ได้ ลองคิดภาพทำงานอะไรไปแล้วทำด้วยความเต็มใจตั้งใจ แล้วก็ มีคำชมมาให้เรา Google ก็ใช้นะ เป็น peer to peer reward อย่างเงี้ย แล้วมันไม่จำเป็นต้องไปลิงก์กับเงินนะ หรือจะไปลิงก์บางส่วนก็ได้นะ เป็นไอ้รางวัลพิเศษเมื่อกี้ ถ้าใครได้รับคำชมเยอะก็อาจจะได้คูปองไปกินอาหารฟรี ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ควรออกนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าได้ได้คูปองไปแลกของฟรีไปอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ที่มันเป็นสิ่งที่มันมันมัน มันทำให้เรามีแรงจูงใจเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ แต่แค่ผมว่านะส่วนตัวผมนะ แค่เพื่อนอาจารย์ชมผมอะผมก็มีความสุขแล้ว แค่นี้อารมณ์แค่นี้แต่มันต้อง set system ให้เขามีโอกาสได้ชมอะเพราะอยู่ดีๆ คนจะเดินเข้ามาบอกอาจารย์นพดลสุดยอดมากเลยครับ มันก็คงไม่ใช่ใช่ไหมบางทีบางทีเราก็เขินอายที่จะไปชมกันแบบนั้นโดยเฉพาะคนไทยอะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีช่องทางเนี่ย ที่ provide ไอ้ไอ้ เวลาอาจารย์คนไหนเขาช่วยอะไรกับเราแล้วเราสามารถจะไปชื่นชมเขาได้ว่าโอ้โหผมเห็นพี่เป็นไอดอลเลย ผมเห็นผมได้เรียนรู้จากอาจารย์มากเลย ผมอารมณ์แบบนี้ถ้ามันมีช่องทางได้ก็จะดีนะครับ เอาเฉพาะคำชมครับนะลักษณะคล้ายๆแบบนี้ก็ก็ฝากไว้นะวันนี้เอ่อเอามาฝากในในมุมนี้ด้วยเพื่อที่ท่านจะได้เอาไปใช้พัฒนา OKR ของท่านได้นะครับ ใน part ที่ สอง จะเป็นเรื่องของ Personal OKR ซึ่งผมจะมาอัปเดตนะฮะ เพื่อไม่เสียเวลาเริ่มเลยนะครับ Objective ข้อที่ หนึ่ง เรียนรู้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ Key Result หนึ่งจุดหนึ่ง อ่านหนังสือสะสมให้ได้ หกสิบ เล่มตั้งแต่ต้นปีจนถึง สิ้นไตรมาสที่ สอง นะ ตอนนี้ได้ สี่สิบเจ็ด เล่มละ ก็เป็นไปได้ดีนะครับ Key Result หนึ่งจุดสอง เขียน paper จบ สอง paper ก็ทำได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้ง สอง paper ละนะครับ แต่ว่าก็ไม่คืบหน้ามา สอง สัปดาห์แล้วนะครับ ก็ สัปดาห์ที่ผ่านมาทำไปได้นิดนึงก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงได้ ผมคิดว่าหลังจากปิดเทอมนะ อีกอีกไม่เกิน สอง สัปดาห์น่าจะ complete สอง paper นี้นะครับ Objective ข้อที่ สอง แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น Key Result สองจุดหนึ่ง เขียนหนังสือสะสมให้ได้ครบ สอง เล่ม เขียนไปตีพิมพ์แล้ว หนึ่ง เล่มนะครับ อีก หนึ่ง เล่ม ก็ส่งไปให้สำนักพิมพ์แล้วนะครับ Key Result สองจุดสอง มีคนติดตามฟังพอดแคสต์ สองหมื่น ดาวน์โหลดต่อวัน ตอนนี้อยู่ที่ เก้าพันสองร้อยยี่สิบ ดาวน์โหลดต่อวัน ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านรับฟังแล้วก็ช่วยแชร์กับเพื่อนๆนะครับ Key Result สองจุดสาม มีองค์กรใช้ OKR ครบ สิบ องค์กร ก็ตอนนี้อยู่ที่ แปด องค์กรนะคงไม่ได้เพิ่มจากนี้นะครับ เพราะตอนนี้ก็ปิดรับสมัครไปแล้วนะ Objective ชุดสุดท้ายนะครับ ข้อที่ สาม มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี Key Result สามจุดหนึ่ง วิ่งสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ สอง หกร้อย กิโลเมตร แล้วก็น้ำหนักตัว เจ็ดสิบแปด กิโลกรัม นะวิ่งไปได้ สามร้อยหกสิบหกจุดหนึ่ง เรื่องวิ่งเนี่ยช้ากว่ากำหนดนะครับ แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเวลาทดลองใหม่นะครับ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยมีภารกิจช่วงเช้าบ่อยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตอนเย็นนะก็ก็เปลี่ยนมาได้ สองสาม วันละ รู้สึกดีขึ้นนะ ได้วิ่งบ่อยขึ้นนะครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ แปดสิบสองจุดเจ็ด ก็ขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วมาจุดหกกิโลกรัมนะครับ ก็อยู่บ้านเยอะก็เงี้ยครับ ตอนนี้ภรรยายังทักเลยว่าว่าทานข้าวเยอะกว่าปกติบอกเครียดหรออะไรเงี้ยว่าสงสัยสอนเยอะอะไรเงี้ยนะครับ ก็ก็ไม่รู้ตัวแต่ว่ามันอยากรับประทาน <laughs> ก็ก็ก็ต้องพยายามระวังนะ Key Result สามจุดสอง อยู่กับครอบครัวครบ ห้าสิบ วัน ตอนนี้ก็ได้ สี่สิบ วันแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้อัดเนี่ยฝนครึ้มมากนะครับ ท่านอาจจะได้ยินเสียงฟ้าร้องบ้างนะครับ เพราะว่าก็รีบอัดนะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นก็ก็จะมาลงตอนนี้ทำวันต่อวันเลยนะ ภารกิจที่มีอยู่ก็ก็เหมือนเดิมนะ เยอะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เรื่องโควิดนะครับ ท่านดูแลรักษาตัวเองดีๆนะครับ ตอนนี้เพื่อนผมในกลุ่มบอกว่าต้องทรีตว่าทุกคนที่เราเจอติดโควิดนะครับ ผมว่าอันนี้เป็นคำแนะนำที่ดีนะนะครับ ล้างมือนะครับ ใส่หน้ากากนะครับ social distance หรือว่าพยายามหลีกเลี่ยงการเดินทางให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็เรื่องวัคซีนหาข้อมูลดีๆนะครับ แต่ผมคิดว่าฉีดน่าจะคุ้มกว่านะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ ถ้าไม่ฉีดเนี่ยโอกาสที่มันจะแพร่เชื้ออะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็คาดหวังหรือคาดหมายว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
The O K R Weekly: Improving Your Life and Organization.